ใส่เขาสั่น
อ๋อ
พอพอมันเป็นระบบหมุนเวียนเนี่ยเป็นระบบหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียน
อ๋อ อันนี้นี่จากจากพืช
พืช
สามสิบสองชนิด
สามสิบสองชนิด ช้างจะกินได้ทุกชนิด
อ๋อ
ถ้าเขาโล่งท้องต้องกินเครือไทยสง
อ๋อ
เครือไทยสงอะเห็นบ่
เป็นจั่งใดน้อ
เครือไทยสง
เห็นแต่บ้านเชียงสง
เครืออาหมูเฮาอาอาไปท่านแล้ว
เครือไทยสงบ่เคยเห็น
บิดมาใส่แผลเฮานี่นะเออนั่นเขาเรียกเครือไทยสงมันเป็นยาง ยางแล้วเขาจะกินเพื่ออาหารของช้างจะสัมผัสรับรู้ได้ยังไง ก่อนที่เขาจะขี้ไหลสัมผัสได้ยังไงนั่นหมอมาอยู่ยอดจะแปลกพอเขาจะสัมผัสได้ก่อนเขาจะทายพยาธิ
ครับ อ๋อ ครับ
เขาก็จะไปกินดิน
อ๋อ
สังเกตการเห็นบ่ตีกินดิน
ครับ
กินดินปั๊บเขาจะถ่ายท้อง
อืม
กินดิน
แล้วเขาจะเอาพยาธิออกมา
มีมีดินหยังที่เขากินได้ครับ ดินดาก ดินเหนียว ดินโป่งดินหยัง
ดินสมแต่ดินโป่งอะมันจะรักษาเหมือนกับนั้นแต่ถ้าเขาจะถ่ายพยาธิเขา เขาว่าเขามีพยาธิหลายกินสามสิบสองอย่างเข้าไปมันมีพยาธิใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
เขาก็จะไปแล้วเห็นสภาพเขาแล้วเอาดินติดเสาะเสาะควานจะต้องรู้ว่าถ้าเขากินดินเมื่อไหร่นั่นเขาจะถ่ายท้อง
อ๋อ
ขี่ไหลไม่รักษาถึงตายเหมือนกันนะ
อ๋อ
พยาธิออกมาพี่บ้านเฮาก็อื่นมาลงทอง
อ๋อ ลงทอง
ขับลงทอง
ผมถามแหน่ช้างนี่กินบักหุ่งได้บ่ครับ
กินได้
บักหุ่งกินได้
บะฮุงกินได้ตอนที่ช้างตกมัน
อ๋อ
ต้องให้มันกิน เอาไปให้มันกินให้มันเศร้าๆเออทานได้ทานได้ตอบได้
ทะลุเลยใช่ไหม
อ๋อ
ต้นกระหุงนี่นี่เอาไปให้มันกิน ไอ้ช้างตกมันต้องเอาพามันกิน
อืม ครับ กินบักมี่ได้บ่ครับ
ได้บักขนุนนี่นี่ของหวานเขานี่ถ่ายท้อง
อันนั้นต้องใส่กี่อัน
อ๋อ
อีไส้ท้องนี่นี่นี่มันมาตัดเอานี่ผมตัดไปให้ไอ้ตัว
ไทรทองนี่ชอบกินเนาะครับ
เอามากินนั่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 นต้นต้นมาก็ต้องกินนั่นน่ะนั่นบอ
อืม
เขาไปกินเขาต้องมาเอาไป
ใบยอกินได้บ่ใบยอครับ
ไม่กิน
ไม่กิน
เออ
ใบยอไม่กินบ่ครับ
ท่านที่สังเกตการไหมว่าก่อนจะเข้าไปศูนย์ช้าง
ครับ
ที่ปลูกผลไม้เขาปลูกยังไง ไอ้ที่ปลูกใกล้ๆถนนช้างมันไม่กิน
อ๋ออย่างอย่างเช่นต้นอะไรเขาไม่กิน
ทำไมคะทำไม
นี่บอกเขียบเฮานี่บอกน้อยนานี่มันเหม็น เห็นบอท่านที่งูว่าเขาไปปลูกทำไม
อ๋อ
ถ้าแม่นเป็นเรื่องเขากินขวดที่หมด
อืม มันเหม็นบักเขียบ
แมนเขาเขาไม่แตะ
เออ ใบผักขี้เหล็กมันกินบ่
บอ
น่ะ มันขม มันต้องไปต้มจืดซะก่อน
บานนี้ไปเบิ่งเด้อไอ้ที่ผมปลูกให้ดูอะ
ครับ
ปลูกไอ้ไอ้สวน บ้านนี้มีผลผู้คนได้ไปน่ะเขาปลูกไว้
ครับ
จากพระนางชุมชนเด้อสังเกตเด้ออาจากที่เข้าโรงเรียน
ครับ
เขาจะไม่ปลูกสิ่งที่ช้างกินได้ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันน่ะนี่หมอผมปลูกไว้
อืม
เพราะว่าช้างจะไปกินใช่ไหมคะ
ปลูก ดอกแคช้างกินบ่ครับ
แค่ก็บอกเอา
แคก็บ่เอาดีซะผู้เฒ่าจั่งได้กิน
บอมันบอกแค่แนวอื่นไม่เอาไม่แค่
กับนึ่งปลา
เออบอกแค่เจ้าแล้วเออนี่เราไป
ไม่เค โอเค
อ๋อ
ปลูกอย่างนี้เหมือนทางมันกินหมดไม่ได้
ตะไคร้เขากินไหมครับ
บอ
ตะไคร้บ่กิน
แล้ว อันนี้คืออันนี้
ไม่เอา
อืม เล็บแมวกินบ่ครับเล็บแมว
เล็บแมวไม่เอาอีก
ไม่เอามันเป็นหนามเนาะ
ไม่เอาเป็นน้ำแต่น้ำก็เอาเด้อแต่บ้างน้ำเอา
น้ำดุกกินบ่น้ำดุก
น้ำดุกน้ำไผ่
เออ กินเบิดเนาะครับ
กินครับ
เออหูจักน้ำดุกบ่เนี่ยในเมืองบ่หูจักน้ำดุกดอกครับ อยู่ในป่าครับผมจังหูจักน้ำดุก
ถ้าต่อไปถ้าดูสภาพที่ผมปลูก
อันนี้ก็ร้อยไปธรรมดาสอง
ของพัฒนาชุมชน บ้านนี้มีผลผู้คนจะได้เห็นพวกผมไหม และจะเอาของช้างกินไม่ได้เพราะช้างมันจะยางมันจะคั่วของผม
อืม
ผมก็ปลูกอะ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันกินได้เราไปปลูกกล้วยมันก็กินห้องหมดดีมันก็คั่วกิน
อ๋อกล้วยมันกินไง
เห็นบ่เราต้องเอาบกเขียบไปปลูกเพราะมันจกไปมันเจอบกเขียบเหม็นมันก็ถอยปั๊บ
อ๋อ
สังเกตนะสังเกตนะสังเกตนะครับ
อ๋อปลาแดกมันคือกินอยู่บ่ครับ มันเหม็นเด้อหั่น
มันบอก
บ่กินเนาะ
ทำไมผมไม่ปลูกกล้วยปลูกอ้อยใกล้นาสร้างไอ้นี่นั่นนั่นนั่นสวนสวนรั่วผมอะ
ครับ
จากพัฒนาชุมชน หมู่บ้านนี้มีผลผู้คนรักกันกินได้ อย่าไปปลูกแต่กล้วยไก่ทาง สร้างกินเรียบ
อ๋อ
ไม่ได้
ดอกกุหลาบมันกินเป็นบ่ครับ
บอ
บ่กินเนาะมันมีหนาม
หูแล้วมันบอไปนี่เบิงเด้อว่าเป็นหยังทางนี้มีผลผู้คนรักกันน่ะเออ
มักอันนี้สวายมันกินบ่ครับ
ต้นหวายบอ
สวายสวาย
บอกินแต่ต้นหวาย
หวายนี่กินบ่ครับ
เอาไว้นิ้วนิ้วๆเอาไว้ผ้ามาไว้กวมมันที่ของมันมันวะมากับ
กินได้เนาะ อู้ อ๋อ
หูด
แต่สวายบักม่วงนี่บ่กินเนาะ
สบายบักม่วงแอเออสบายบักม่วงกินบักม่วงบ่เหลือ
ฮะ บ่เหลือเนาะ
เออเขมรว่าสบายกิน
ข่อยก็ว่าสวายอีหยังเนาะ
อ๋อ
ว่า
สวาย
สวาย
สบายว่าแต่นั้นว่าบักม่วงกินกิน
เลียว
เล่าว่าบักม่วงเออ
ฮะ
เลียวตะโกน ว่าไอ้เขาพูดสวายอะไรวะ
เลี้ยวเลี้ยว
เออสวาย
เขมรเขมรว่าสบาย
เออ
ภาษาลาวว่าบักม่วง
ครับ
เออคอยละภาคพิธี
บ้านผมเป็น mango เออ mango ฮะ
ก็นึกว่าปลาสวาย
ฮะ
โอ้ยมาให้ช้างกินปลาสวาย
โอ้บ่แม่นปลาสวาย
สบายสบาย
สวายสวาย
เออสวาย
เออ
อันนี้อันนี้กิน
ทุเรียนมันกินครับ มันหอมมันกินลูกสุก
ขนุนนี่กินทั้งใบ
ฮะ
นั่นนั่นดอกช่อออกมา นี่นี่เขากิน
ใบยอบ่
บอบออ่ะนี่
ปาล์มนี่บ่
เออต้นหมากหมาก
ต้นหมากนี่บ่
เขาจะกินรักษาท้องเขา
โอ้ใช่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 
เขาจะกินรักษานี่เขามาเขาจะเอาไปเห็นบอมันเป็นอย่าง ที่บ้านผมมันหายไปหมด
เว้านี่ผมฟังเนี่ยครับป๋า
ว่า
เอ่อสมุนไพรของสร้างนี่ มันมีต้นหยังแหน่ยะ
มันมีเครือ
เออ
เครือไทยสงเครือสูดไอ้พวกนี้มันจะรักษาอาการเขา เครือต้นไม้นี่ก็เป็นของดีอันนี้กินถ้าเออต้นไม้ก็กิน
กินบ่ อ๋อ
อืดเขา อันนี้ผูกเขาไว้เนี่ยไม่ไม่ถูกธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ก่อนบ้านเราเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์นะหมองเจ้ายูน
ครับ
สร้างอาอาอาบัวอาทองแดงเคย
อันนี้ก็เย็บยังไงคะ
ครับ
ดูหนัง
เย็บเฉยๆ
เคยดูหนังภูเขาใหญ่บ่ช้างหยัง
เห็นได้เบิ่งแต่ก้านกล้วยแล้ว
หลังทอง ไม่ไม่อันนี้หลัง คุณทองแดงเขาใหญ่อะ
ตรงคอเย็บยังไงคะพับ
อันนี้มันเกิดอยู่นั่นน่ะอยู่ที่วัดตาย
อ๋อคุณทองแดงครับ
คนในงานสร้างไปคือใช่ที่ชอบ
กันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อื
ใช่ชิดชอบเอางาเขาเอาทองแดงไป
ม อืม
แถมช้างอีกมาตัวหนึ่งเออใช่ที่ชอบเด้อได้งาจ้าจ้าทองแดงช้างทองแดงนี่เขาเล่น
อ๋อ
เขาเล่นหนังเรื่องเขาใหญ่ แต่ถ้าคนรุ่นก่อนจะหูอายุสั้นจะบอกว่ารุ่นผมจะรู้เขาใหญ่จ้างอาเบียสร้างอาเบียช้างไป
อืม
พอทองแดงก็อาเบียช้างขึ้นเออนั่นนั่นเฮือนมันอยู่นั่นทองแดงทองแดงง่าเง่าคนที่ได้งาของจริงไปคือชายชิดชอบ
อืม
เดินนี่เนวินที่เราไปไว้เออแถมสร้างมาอีกตัวหนึ่ง
เออ ผมถามแหน่ป๋า
มาถามมา
บักบักขามหรือว่าใบบักขามนี่เขากินแก้หยัง
สร้างนะจินแก้ท้องร่วงเขาก็เหมือนกัน เขาจะชอบกินของสมของหวานกิน
อืม
ขามเขากิน
อ๋อให้ระบายท้องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าแก้ท้องร่วง ระบายท้อง
อืมผมถามแหน่หนึ่งบัดนี้
ระบาย
เวลาเขาเป็นแผลเป็นหยังไทบ้านคือต้มปลาแดกทา
โอ้อันนั้นนั้นเป็นเป็นเคสชาวบ้าน
อ๋อ เออ
อันนั้นอันนั้นจะไปหาลูกผูกแดง
อา
ที่ไหนคะ
เอามาต้มกับปลาแดก
อ๋
ใส่ข้าว
ขอบคุณค่ะ
อ
ต้มปลาแดกใส่ข้าวกันเคล็ดชอก
สีนี้จะใส่แล้วสวย
แต่มันมีแต่เด้อ
อ๋ออันใหญ่มีอยู่อันเดียวเหรอคะ
แต่ช้างถ้าไม่เลี้ยงไปตามภาษาเขาเขาจะเอาดินมาแล้วก็ทาเขาจะเป่า
คงจะได้อันใหญ่นี่แหละ เหมาะกับความอ้วนของ
สังเกตบ่ช้างเขาไปธรรมชาติเขาจะได้ดิ้นได้หยังมาก็เป่าเป่าเขาจะรักษาแผลเขาอย่างธรรมชาติ พอคนเฮาเดี๋ยวนี้คนเฮาก็ คนนี้เนี่ยไม่เหมือนกันสัตว์ที่มีหมอมาที่นั่นหมอเรามานั่งนั่นนั่นเออหมอ
อืมครับ หมอเลาคือสิบ่เอาปลาแดกทาเนาะ
บออันนี้หลักวิชาการตัดเล็บนี่ตัดเล็บสร้างงามเลยเล็บสร้างเราจะสังเกตบอนั่นถามเราแล้วมานั่ง
อืม เพิ่นเอาเครื่องตัดคือจั่งอันนี้น่ะบ่ คือตัดเล็บคนนี่บ่ครับ
เขามีเขามี
อ๋อ
มาตัดเล็บม้า
เออนี่นี่นี่นั่นนั่งฟังอยู่นั่นหมอ
อืม บ่ได้เอาเลื่อยตื๊ดต๊าด ๆ เนาะครับ
บอ จับสร้างให้ทุกตัวนี่นี่ธรรมดาที่ข่อยยังบ่เก่งคือเราเลย
โอ๊ยเนาะ
มื้อเช้าไปเจ้ามองเจ้ามาบ่ทันเขาที่เขาไปสร้างปั๊บเขาไหวนี่ข่อยเบิ่งแล้ว เขาไหว
เขาเขานอนที่ไหนคะคุณคริสตี้
นี่อยู่นี่อยู่ที่นี่อยู่บ้านผู้ใหญ่เก่าเหมือนกันผู้ใหญ่ทองสุข
อ๋อโอเคผู้ใหญ่ของ
มื้อเช้าไปเนี่ยผมดูว่าไหวสร้างแล้วนี่เขาแต่งงามคือเล็บเฮาบ่ดีโม่ไอ้เขาก็บอกว่ามา เขาจะมาแล้วก็ทำเล็บนี่เขาจะทำเออช้างจะป่วยยังไงเขารู้
อื
เขาเขาเป็นหมอเออ
ม ใบกุงใบซาดเขากินอยู่บ่ครับ
กุ้งกิน
ใบซาดกินอยู่บ่
บอ
บ่กินเนาะแต่ใบกุงใบตองกุงนี่กินอยู่เนาะครับ
บอ เออ ไม่เอา
ใบต้นพวก เอ่อ ไม้ ใบไม้ขะยูงจั่งซี้กินอยู่บ่
ขยุงไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
แต่อ่ามันเป็นอ่าตัวอย่างขยุงหรือหยังไอไอเป็นปลาทามอะกินอ่ะใบหน่อยๆกิน
อ๋อ ใบปลาบงปลาทามนี่กินเนาะ
เออกินกินกินสามสิบสองอย่างตั้งแต่บกนัดต้นกล้วยต้นอ้อยก็ยังว่าสามสิบสองอย่างกินหมด
อืม เขาจะไม่กินสัตว์เนาะครับ
โอ้กินคือกันเด้อเนื้อหมูเด้อ
กินอยู่บ่ครับ หือ
เอาไปให้ทื่นคือกัน
เนื้อหมูบ่
กินอะไรคะเขากินตัวอะไร
เออ เนื้อหมูกินคือกัน
จริงบอก
เออแต่อย่าไปให้มันสิใส่คน
อ๋
มันจะปวดท้องปะ
บ่ปัวแล้วอย่าเด็ดขาด
อ
มันจะทำคน
มันสิเฮ็ดคน
โอเค
เอ กินกินเด้อ
ครับ
เนื้อหมูไปสดๆเฮากินได้มันใส่เลยเออได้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 กิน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 
อืม
กินแต่ไม่ให้กินดีกว่า
เขาไม่ให้กินดีกว่าเออจริงๆไม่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 
อืม
อะไรที่มันผิดธรรมชาติอย่าไปให้เขา
เออเขาบอกให้กินกินกิน
อืม บัดนี้ผมถามเป็นความรู้แหน่
อ่ะ
สมัยแต่ก่อนนี่ผมเห็นเขาฝนหนังช้างแก้ขี้คะยือ
เออมี
มันแม่นได้อยู่บ่นี่
แมนเป็นหืด
ฝนหนังเป็นหื้นนั่น
เป็นหืด เป็นหอบ เออ
เออ
อืมเป็นหืดเป็นหอบ
นั่นล่ะครับ ฝน ฝนหนังมันเนาะครับ
เออ แมนเป็นหืดเป็นหอบใส่กับน้ำบักนาว
อ๋อ ใช่แม่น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 
โอ้ใช่ใช่เป็นหืดเป็นหอบ
ผมเห็นสมัยยังน้อย
แมนเป็นหืดเป็นหอบ
อยู่บ้านเขาฝนให้ อืมกิน
แต่มันหายากเด้อตัวนี้
ครับ
ถ้าสร้างบ่ใต้บ่ได้ของเขาเด้อสร้างใต้เด้อก็บ่ให้ไปไกลสำเร็จ
เดี๋ยวนี้บ่ได้เนาะ
บ่ได้แต่ก่อนได้ ได้นะ
อืม
การใต้สิเฮาไปปาดเอาในเดี๋ยวนี้เขาบ่ให้
บ่ให้แล้ว
บ่ได้ อย่าไปหวังว่าใต้แล้วสิไปเอาได้ไม่ได้ครับ
ตายเขาฝังเหรอคะ
ฝัง
เจ้าของหวง
เอ่มเห็น
เขาก็ปาดเอาแต่น้อยมัน
เห็นที่นู่นมีสุสานช้าง ที่กระโพ
สุสานช้างก็เอาไป
เอาเราต้องไปฝังที่นั่นเหมือนกันเหรอคะ
บ่ฝังธรรมชาติ.
อืม